สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จารย์ดวงพาเลาะพาพี่น้องมาเลาะป่าคือเก่าครับ มาเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดคือเก่าครับ หมู่ว่านมากับหมานหมานครับ วันนี้สิหมานบ่หมานจังได๋ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ไป
ค่ะ ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกงามเลย วันนี้เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ เห็ดไข่ ครับพี่น้อง งามเลย ครับพี่น้อง เห็ดแดงงามครับ ปี๊ดพี่น้อง ขึ้นเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง หาดอกแล้วครับ เอ้า พี่จัดการเลย โอ้ หาดอกเลย นี่ครับดอก เต็มกำมือเลยครับ เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วมื้อนี้ เก็บจนวิน สาวแหล่บ้านนาครับพี่น้อง สาวแหล่เริ่มมาแล้วครับ มันเป็นโซนครับพี่น้อง โซนสาวแหล่ สาวแหล่กะหลาย โซนเห็ดไข่ เห็ดไข่กะหลายครับ สาวแหล่ครับ ครับพี่น้อง งามครับ ครับพี่น้อง งาม ข้างขอนครับพี่น้อง หากินนำข้างขอนนี่แหละครับ งามๆ เหมือนกันครับ น้องแดงครับ งามงาม เอ้ย งามแท้ดอก งามงามเลยครับ พี่ ดอกนี้งามครับ ครับ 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 แดงครับ ครับ สองดอกครับ ดอกนี้งามครับ สาม ครับ ดอกงามครับพี่น้อง ครับพี่น้องงามๆ เลยครับ พี่น้อง ดอกนึงครับ งามครับพี่น้อง ดอกนะครับ จุ่มงามๆเลย โอเคครับพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง อยู่ด้วยกันใกล้ๆกันเลย สองดอกงามครับพี่น้อง สวยคักสวยเนี่ย สวยไม่แบ่งใครเลยนะเนี่ย โอ้ยพี่น้อง ดอกนี่ไหม สุดยอดเลย <laughs> ขาบางใหญ่นะครับพี่น้อง ดอกนี้ยิ่งสวย เจะมันจะเกิดมางามเนาะ ดอกนึงครับพี่น้อง ทรงพระชราภาพไปเนี่ย ยังครับ ใส่ได้อยู่ เกิดอยู่กลางเดินนะครับพี่น้อง
เอามีลูกน้ำ ต่อแล้วต่อแล้ว เอาพี่
พี่น้อง สองดอก มีน้ำกันครับ สามดอก เจ้าเคยเห็นมันอยู่ในดิน ตาดีแต่เจ้า
อัจฉริยะ
จะเขียวเลยครับ สวย สาวแหล่ครับ คือมีลูกติดเนาะ สาวแหล่มัน ท้องกับไผมาเนาะ สาวแหล่ คือมีลูกติด <laughs> ผมไปแอบท้องกับใครมาถึงมีลูกติดเนี่ย สาวแหล่ ถึงไปตองออกแล้วล้มซ้ำครับ เธออ่อนแอเกินไปแล้วนะ แต่ว่ายังได้ดีอยู่เด้อครับเนี่ย ยังนุ่มๆอยู่ เจอน้องแดงครับ เจอน้องแดงที่กลางป่า
โอ้ย
เหยียบมุนเลย
<laughs>
โอ้ย เหยียบมุน
เหยียบเอาขึ้นมาเป็นเสื้อแล้ว
เออ โอเค สีแดงแรงฤทธิ์ครับพี่น้อง โถ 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 มันก็สวยครับพี่น้อง โอ้ย งามเลยครับ ครับพี่น้อง เธอเหยียบเนี่ย เหยียบทำไม
เหยียบอีกดิ
ครับ โอ้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ดอกนี้ ครับ
เอามา มาอันใส่อัน
โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับพี่น้อง สวยๆ สามดอกครับ สีแดงมาแฮงครับมัน ดอกสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดอกหนึ่งอยู่ในป่าครับ เมื่อวานแม่นเห็ดนี่ โอ้ น่าจะใช่อยู่ครับ หม่นกอไม้เขามาครับ เมื่อวานนี่แตนตอดครับ สามแม่เลยครับเมื่อวาน แตนตอด ผิดจุดไปหน้อยหนึ่งครับ เมื่อวานตอดสามแม่ มันตอดถืกจุดก็พอแฮง
ได้ยาดีสิดอก
ได้ยาหม่อง มันเปียกท่าให้ครับ ตอดผิดจุดไปคืบเดียว
จุดมันอยู่ไส
<laughs> ก็สั่นละ โอ้ย
ตอดข้างล่าง
ครับ งามด้วยครับตอด ครับพี่น้อง ไข่โพนครับ เกิดในเงาไม้เลยแม่ สร้างเป็นแท้ อืดพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ <laughs> อืดครับ คนนั้นไม่เปียกเปิดป่าไว้ครับ นี่ก็สามสี่ดอกครับ
เก็บ
เอาเก็บซะ เก็บซะ โอ้ คนดอกคุณก้อนมัน นี่คุณก็มีบ่ เอาเก็บรถ เก็บดอกใกล้ๆ เนาะ นี่ครับ เก็บดอกนี้
ตา โทษเด้อ โทษเด้อกล้อง
โอเคครับ ม่วนครับพี่น้องมื้อนี้เก็บเห็ด เก็บม่วน เนื่องจากว่ามันหลายครับ <laughs> ไปทางในก็มีผุดๆเลี้ยวไปเห็นอยู่ เดี๋ยวนะ พี่น้องเลย จะเป็นม่วนครับมัน ข้าวเดียวเต็มตาแล้วครับ ข้าวเดียวก็จะเต็มตาแล้ว นี่ครับ หล่นตาแล้วครับพี่น้องข้าวเดียว ดอกหนึ่ง เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับ ทั้งเห็ดไข่เห็ดกอ
พี่ดอกนึงว่าซั่น
พี่น้อง
คือมาทายของน้ำแน่พี่นั่งเก็บอยู่ว่าซั่น
พุ่นพุ่นพี่น้องทั้ง
พี่น้องไอ้พี่ว่าซั่น
หยัดเห็ดกันครับพี่น้อง
เห็ด
อันนี้บ่
คนละบ้านแต่ว่าตำบลเดียวกันนี่ล่ะที่กัน
เนี่ย
พี่น้อง
นั่นดอกหนึ่งเอา
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พุ่นว่าซั่น
เออ เอาพุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่น
พุ่นดอกหนึ่งพุ่น
พุ่น
บานผู้เบอร์อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยพี่ เฮ็ดหยังล่ะเห็ดไข่
เห็ดไข่
เอ้ย ปลาเอ้ยอุดมสมบูรณ์
พี่น้อง หากินพ้อกันครับพี่น้อง
หากินพ้อกันพี่น้องเอ้ย น้องทางไกลทางไกล
นี่ครับ
แม่นี่มาเอาเสื้อสีฟ้า
เอาครับ
เอ้ย
หากินพ้อกันแล้ว <laughs> พุ่นครับ เพิ่นก็ได้เกือบเต็มตาแล้วครับ
พุ่นอันนั้นคุณหมอเนี่ยพุ่น
เกือบเต็มตาแล้ว
คุณหมอกำลัง
พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดพ้อกันครับ
คืองามแท้นี่ดอก
ใส่ละใส่ละ
ไอ้ทางคุณหมอเนี่ยคุณหมอลง
เบิ่งเบิ่งดอกเห็ด เบิ่งดอกเห็ดโอ้ย
โอ้ย
คืองามแท้ คืองามแท้
ครับเบิ่งพี่น้อง
งามงามงามดอกนี่เด้อ ดอกนี่งาม
งามคือคนเก็บราคาคือคุณหมอนั่นล่ะ
ดอกงาม ดอกงาม โอ้ย โอ้ย พุ่นดอกหนึ่ง
ครับผม เสร็จละ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวนี้แต่ดอกงามๆครับ เอา เอา เก็บเอา
งาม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  อุ้ย งามแฮง งามหลาย งามหลาย โอ้ย จำซ้อน
ดอกนี้งามครับ ครับ
กดเข้ามาติดตามนะ
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย สวยๆเลย หนึ่งดอก สองดอกครับ ทั้งหมดมีสี่ดอกครับ พูนทางพูนทางในพูนครับ งามๆเลยครับพี่น้อง ดอกนี้ล่มครับพี่น้อง นอนเอเลียดเลย ครับพี่น้อง เอิ้นไม่ปีกดอกไม่ปีกข้านตอนแตด อุ้ย แตนตอดครับ <laughs> ถืกแตนตอดครับ ขอไปเลย แตนตอดครับ <laughs> สามแม่สี่แม่ตอดเพิ่นว่า ทายาอยู่เพิ่นปวดหลายเพิ่นว่าเพิ่นแพ้ ผมถืกสามแม่เมื่อวานสี่แม่เมื่อวาน บ่ปวดปานใดนะครับทายาแล้วเขาเซา เมื่อวานมันถืกสามแม่ครับ ตอดผิดเป้าไปหน่อยหนึ่งคือกันนั่นก็ได้ สร้างบ่ตอดถืกเป้าเดี๋ยวเนาะ <laughs> ครับ งามๆครับพี่น้อง เปิดออกสิ เปิดออกสิ สามดอกสวยๆ ครับ ครับ สวยๆครับ เต็มสองตาเลยนะครับพี่น้อง เก็บเห็ดชั่วโมงเดียว นะครับ ออกไปกินข้าวกันมัน กินข้าวเช้าได้ครับเนี่ย พี่น้อง เกือบมันรถผมเหยียบครับ <laughs> หม่องรถจอดพอดีแล้วครับเนี่ย เกือบมันถืกปงพระชนครับดอกนี้ นี่ครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆล้อรถเลยครับพี่น้อง เกือบถืกปงพระชนแล้ว โอ้ย หม่องล้อรถเลย เออ พี่น้อง สาวแหล่ผู้นี้ไหม โอ้ย สุดยอด ใหญ่เป็นใหญ่ครับ ครับ ขึ้นอยู่ข้างโพน โอ้ โอ้ย เธอนั่นแหละตัวนี้ เธอมรณภาพแล้ว โอเคครับ อันนี้ก็มรณภาพแล้ว เห็ดถ่านครับ แต่นี่งามอยู่ครับนี่ ดอกแดงครับ โอ้ยครับ เห็ดแดงดอกหนึ่ง โอ้ เอาเห็ด เอาดอกนี้ก่อน งามครับ
เอาตาหน่อยจากนั้น
เอามาอยู่
เอามา เอาขาให้
ดอกงามๆครับพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับดอกหนึ่ง กำลังขึ้น ขึ้นก็เอาครับ ครับดอกหนึ่ง ครับพี่น้อง สวยๆ โอ้ย อิหยังล่ะ <laughs> ไม่รู้ลงมา โอ้ย
เก็บเห็ดซื่อๆดอก
คันผู้ขวัญอ่อนก็สิว่าผีหลอก
เห็ดซื่อๆดอก
ขออยากขอกินแหน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ลูกหลานมาหาขอ
มาหาขออยากขอกิน ขอแหน่ ขอแหน่
ทักทายกันในทางที่ดีละ ดีแล้ว แดงสิแซ่บเด้อนี่ แดงบาง แดงบางๆ
โอเคครับ ไข่ครับ แดงครับ สองดอกน้อยๆนะครับ นี่แหละ รุ่นนี้แหละแซ่บ
ดอกนี้น้อยโพด บ่ดอก
ครับพี่น้อง สวยๆ ไข่ครับ ขอบคุณครับ ดอกนี้ สามดอกแต่ว่าใส่ได้สองครับ หนึ่งดอก อ๋อ เอา เพิ่นบ่อยากมานำเฮาบ่หึ เฒ่าแน่แล้วล่ะ ปล่อยไว้นี่ล่ะ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ดอกใหญ่ๆ เจ๋วๆอยู่ครับ อ๋อ รุ่นใหญ่นะครับ
สงสัยสิเป็น
พี่น้อง
สงสัยสิเป็นกอเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อยู่นำกันเลยครับ
โอ้
จังซี่ก็มี
สุดยอดเลยเนาะ
นี่ดอกแม่เขาครับ
ถือฝน
ดอกนึงครับ เปลี่ยนดอกนึง เอาดอกบนก้อนก็ได้ ครับ หมกบกกระลวนเต็มอยู่ครับหมกเหลี่ยมมันหมกบก หลังแหล่ครับพี่น้อง โอ้ยยุงกับพยุงเด้อครับพี่น้อง
ฝนเศร้าใหม่ๆเด้ยุ่งหลาย
จ้อหน้าจ้อตา หลังแหล่ครับ กล้องครับบางเทื่อก็กลายเป็น มั่วไปก็มี สอง โอ้ยแต่ดอกงามครับพี่น้อง มีดอก นี้ดอกใหญ่แล้วครับ มาเริ่มเทิมเลย ดังโปะแล้วครับเสียงหัก ไข่งามครับ
เอามีลูกมันกันเอาซะ
หลังแหล่ครับ พี่น้อง เดี๋ยว พี่น้อง
โอ้
บอกอย่างใหญ่เลยครับ ครับดอกนึง ยับยับ
เป็นเดี๋ยวคนเห็นเนาะ
นั่นก็เป็นเสาเหลี่ยนะครับแต่ว่าเขาเอาไปเอาง่ายๆครับ มีหนามคัดเข้าหลายโพด ก็สิโพดเพิ่นไว้นี่แหล้วครับ บ่เอาดอกโพดไปซะ หลังแหล่
เอาไป
ก็คือเห็ดแดงนะครับพี่น้อง โอ้ยเหลียวไปเห็ดแดงอากลากอยู่ เก็บเบิดบ่ละบาทนี่ เก็บประวัติบ่ไหวได้บาทนี่ ครับพี่น้องไปทาง
เอากระตั้ง
แดงครับพี่น้อง
เอา เห็นแหล่ๆ
ตาเห็ดกอครับพี่น้องเอ้ย สีแดงมาแห้งครับมื้อนี้ เก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย หลายเป็นหลาย เห็ดกอเห็ดไข่ เปียกน้ำอยู่ด้วยครับฝนตกใส่เพิ่น อุ้ย แต่ว่ายังแน่นๆอยู่ครับ น้องแดงของพี่
แน่นปึ๊กเลยเด้อนี่ นั่นน่ะค่ะ
สวยครับ นี่ตัวดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง สี่ดอก โอ้ย เด็กสองครับ ยังแน่นๆอยู่ครับ ดอกนี่ครับ งามสุด ยกเป็นพระเอกเลยงั้นน่ะ งามแฮงครับ ดอกหนึ่งอยู่ในพุ่น เดี๋ยวไปเอาครับ บูป่าบูดง นี่นะ คนหาเห็ดบ่ได้บูป่า บ่แม่น <laughs> บ่ได้บูป่านอนบ่หลับครับ บ่ได้หมุนป่านอนบ่หลับ นี่ครับ สามสาวครับ มีนำกัน สาว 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 สาวแดง แดงหน่อย แดงใหญ่ แดงกลาง อันนี้แดงเฒ่าครับ โอ้ย พี่น้อง งามเลย ดอกใหญ่แล้วครับ ละโงกครับ สองดอก ละโงกขาวแล้วครับ อุ้ย ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ตำโทรศัพท์ ก็เห็ดละโงกครับพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่ครับ ละโงกขาดสารอาหารก็ได้บุ เห็ดตะเปาะเตะแปะอยู่
ก็ยังดี ยังเป็นสัญญาณที่ดี ซูมเอาเด้อ
ละโงกขาดสารอาหารครับพี่น้อง
เป็นสัญญาณที่ดี
ว่าสิมีมาเรื่อยๆอยู่น้องโง่คันปลาแห้งนี่
บ่แห้งแล้ว
พี่น้อง เบลอบลาเลยครับ ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยใหญ่โพดใหญ่โพดดอกใหญ่ที่สุดเลยนี่ ที่เก็บมาเนี่ยครับมันก็นะ ขอบคุณครับ โอ้ย ดอก พี่น้อง หลังแหล่ดอกนี้ไหม หลังแหล่ยักษ์เหรอครับ ดอกใหญ่สุดที่เก็บมาเมื่อนี้นะครับเนี่ย เต็มโพ้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บกันครับ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงขึ้นเต็มโพนเลย ไอ้น้ำจิ้มครับ นี่ครับ สองดอกนี่ตัวดอกงามๆ ครับ พุ่นครับไปทางพุ่นดอกนึง เดี๋ยวข้ามไปพุ่นครับ สวยสุดเลยครับ สวยที่สุดในบรรดาพี่น้อง ใครครับ ปื๊ดงามเลย
เสียงหักนะ
ถือประหารเลยครับ
โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลย
เครื่องปองครับพี่น้อง งามเลยครับ ต้องเอาแล้วครับเนี่ย พี่น้อง เห็ดหลังแหล่ยักษ์ครับ ครับ
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
โอ้ยแข็ง
ผมว่าดอกผมใหญ่นะครับ มันดอกนี่แห้งใหญ่กว่า
เห็ดถืกฝนพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมีแต่ขี้ดิน แต่ว่าก็บ่เป็นปัญหาเพราะว่าแม่ปิ๊กฮู้วิธีล้างอยู่
งามครับพี่น้อง โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ แต่ดอกงามเลยครับพี่น้อง
เห็ดมันเกิดตอนกลางคืนแต่ว่าฝนตกตอนสิแกงเนาะ
นี่บ่
<laughs> บ่เห็นแน่นเคลียร์ว่าใบไม้เป็นหัวฟองอะไรเคลียร์
อันนั้นว่ามันพัชราภาพหรอบ่
บ่ มันแข็งเป๊กเลย
ยังพักเกษมสำราญอยู่บ่ ละโงกครับ เอาไหมบิ๊ก เห็ดละโงก
เอาจั่งซี้ละหวานหวานแล้ว
เสาเหลี่ย เห็ดถ่านครับพี่น้อง ก้อยแซ่บเด้อครับ เห็ดถ่านนี่ สุดยอดอยู่เด้อครับ เดี๋ยวเก็บนะครับ เหมือนกันครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานเป็นหมานครับ หมานครับ เป็นหมานเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พุ่น เห็ด โดยเฉพาะเห็ดไข่กับเห็ดกอครับ แล้วก็มีครับ เห็ดนาแลนะครับ พระเอกเฮา สองกะต่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เมื่อยแล้วครับพี่น้อง สิเมือก่อนดอกบาดนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจารย์โด่งพาลอยเด้อครับพี่น้อง ไปแม่ปิ๊กเมือก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ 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 เมือก่อนครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้อง ว้าย เมื่อยเป็นเมื่อยครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แต่ว่าก็หมานเป็นหมาน คุ้มเป็นคุ้มครับพี่น้อง เมือก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ